เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของการเชิญชวนนะครับให้ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสำหรับผู้ที่เป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคยขึ้นทะเบียนไว้แล้ว ส่วนคนที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนนะครับก็เรียนเชิญนะครับ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสุรางค์ศรีวาเพชรผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วง รู้กินรู้ใช้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นเด็กดีและก็รุ่นอาชีพในฝันนะครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดี วันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน และสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบความพิเศษกับสินเชื่อกรมธรรม์ค้ำประกัน โดยสามารถเปลี่ยนกรมธรรม์ทุกแบบนะครับให้กลายเป็นวงเงินได้นะครับโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตรา ร้อยละ 4.19 ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลตัวอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้มอบความพิเศษกับลูกค้าของธนาคารโดย ด้วยสินเชื่อกรมธรรม์ค้ำประกันนะครับซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนกรมธรรม์ให้กลายเป็นวงเงินได้นะครับโดย อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 4.19 ต่อปีนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อกรมธรรม์ค้ำประกัน ของธนาคารออมสินซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนกรมธรรม์ให้กลายเป็นวงเงินได้เนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ เมื่อวานนี้วันที่30พฤษภาคม 2566 นะครับนายฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.
ได้เป็นประธานการประชุมความร่วมมือจับคู่ธุรกิจการค้าระหว่างธกส.กับธนาคารเพื่อการพัฒนาการเกษตรแห่งประเทศจีนนะครับหรือว่า Agriculture Development Bank of China หรือว่า ADBC นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการ ร่วมกันในปีบัญชี 2566 โดยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความเชี่ยวชาญในการจับคู่ธุรกิจการค้าการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับห่วงโซ่การผลิตและการส่งเสริมให้ลูกค้าของธกส.สามารถที่จะขยายขอบเขตการทำธุรกิจจากในประเทศเติบโตสู่ธุรกิจระหว่างประเทศนะครับรวมถึงการเชื่อมโยงให้ลูกค้าของธนาคาร ADBC เนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งผลิตและวัตถุดิบสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมจากผู้ผลิตต้นน้ำโดยตรงได้ด้วยนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยครับขอแจ้งความคืบหน้าในการตรวจสอบเพื่อรับรองความปลอดภัยและความพร้อม สำหรับการเปิดให้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองนะครับโดยวิศวกรอิสระหรือว่า ICE ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้แจ้งให้บริษัท Eastern Bangkok Monorail จำกัดหรือว่า EBM ซึ่งเป็นผู้รับสัมปทาน เร่งดำเนินการปรับปรุงตามความเห็นของ ICE เพื่อให้ระบบความปลอดภัยทั้งหมดรวมไปถึงการซักซ้อมเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการสามารถจัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉินทุกรูปแบบได้ตามคู่มือปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากนี้ครับยังจะทำเพื่อให้ได้รับการประเมินผ่านเกณฑ์มาตรฐานสากลโดยเร็วที่สุดนะครับจากนั้นเนี่ยรฟม.จึงจะอนุมัติให้ผู้รับสัมปทาน จึงจะอนุญาตนะครับให้ผู้รับสัมปทานเปิดให้บริการเดินรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองอย่างเต็มรูปแบบหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า full operation นะครับเป็นการ เดินรถอย่างเต็มรูปแบบเชิงพาณิชย์นะครับทางรฟม.ขอยืนยันนะครับว่าการกำกับควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยในการให้บริการเดินรถไฟฟ้านั้นถือเป็นหัวใจสำคัญแล้วก็เป็นความรับผิดชอบโดยตรงของรฟม.ที่จะละเลยไม่ได้นะครับ สำหรับข้อเสนอจากผู้รับสัมปทานซึ่งจะให้ประชาชนร่วมทดสอบการเดินรถเสมือนจริงเพื่อสร้างการรับรู้ในการใช้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองจะเริ่มในวันที่3มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับทางรฟม.ได้เชิญผู้รับสัมปทานมาร่วมหารือเป็นการเร่งด่วนแล้วเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดต่างๆพร้อมกับได้กำชับผู้รับสัมปทานจัดการฝึกซ้อมเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกภาคส่วนให้มีความพร้อมในการให้บริการสามารถที่จะให้คำแนะนำและก็ดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่เข้าร่วม ในการทดสอบการเดินรถเสมือนจริงได้อย่างเต็มที่นะครับโดยเมื่อมีข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วเนี่ยรฟม.ก็จะประชาสัมพันธ์ให้สาธารณชนได้รับทราบ โดยทันทีนะครับ ธนาคารออมสินครับได้เปิดสินเชื่อ GSB Reopen ธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain ของโรงแรมในเฟสที่2นะครับมูลค่ารวมทั้งหมด 3,000 ล้านบาทด้วยกัน เหมาะสำหรับผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain ของโรงแรมไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือกลุ่มผู้ประกอบการที่มีเอกลักษณ์หรือมีอัตลักษณ์ของท้องถิ่นสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่เป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล สัญชาติไทยนะครับ จะต้องถือหุ้นเกิน50%ของทุนจดทะเบียนจะมีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน5ล้านบาทมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน10ปีด้วยกันนะครับสามารถที่จะใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันได้เต็มวงเงินหรือว่าจะเลือกใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันร่วมกับบสย.ก็ได้นะครับอัตราดอกเบี้ย ปีแรกจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีปีที่2จะเป็น MLR ต่อปีแล้วก็ MLR บวก 1.00 ต่อปีนะครับตามประเภทของหลักประกันแล้วก็ให้มีช่วงระยะเวลาปลอดชำระเงินต้น เป็นเวลานาน2ปีด้วยกันนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับทาง GSB SME Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 02 299 8899 นะครับ 02 299 8899 หรือจะเป็นที่ GSB Contact Center ก็หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือทาง Facebook เข้าไปที่ GSB Society นะครับเปิดให้ยื่นขอสินเชื่อแล้วนะครับหมดเขตวันที่30ธันวาคมนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับเรื่องราวของการขึ้นทะเบียนแล้วก็การปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับพูดคุยกับคุณสุรางค์ศรีวาเพชรผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้อีกสักครู่หนึ่งเข้าใจว่าเดี๋ยวคงเข้ามาอยู่ในสายนะครับก็เชิญชวนครับเพราะว่าเรื่องของการขึ้นทะเบียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากคุณฟังครับเนื่องจากว่าจะได้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยความช่วยเหลือจากภาครัฐก็ตามจากหน่วยงานต่างๆก็ตามจะได้ออกไปแล้วก็ตรงพื้นที่มากขึ้นนะครับตอนนี้คุณสุรางค์ศรีอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสุรางค์ศรีครับ
สวัสดีค่ะคุณประภัสค่ะสวัสดี
ครับ ได้ยินเสียงผมไหมฮะ
ได้ยินเสียงชัดมากเลยค่ะ
อ๋อครับแล้วก็ต้องถามให้ความรู้ก่อนเพราะว่าผมไม่ใช่เกษตรกรเนี่ยนะครับทำไมต้องขึ้นทะเบียนครับคุณสุรางค์ศรี
อ๋อทำไมต้องขึ้นทะเบียนใช่ไหม
ทำไมขึ้นทะเบียนก่อนอันดับแรกก่อน
อ๋อโอเคค่ะก็นี่คืออย่างนี้นะคะประชากรของประเทศไทยเนี่ย66 ล้านคนเนี่ยจะเป็นเกษตรกรอยู่30เกือบ 30%นะคะก็คือไม่ถึงประมาณ18 ล้านครัวเรือน18 ล้านคนนะคะจากฐานข้อมูลของเรา
ครับ
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องมีความสำคัญเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ย ภาคการผลิตเนี่ย เกษตรภาคการเกษตรจะเป็นฐานของการผลิตในอุตสาหกรรมอื่นด้วยแล้วก็เป็นประชากรของประเทศนะคะดังนั้น
ครับ
ประเทศไทยโดยหลักฐานก็คือเกษตรกรรมจึงมีความสำคัญมากในการที่จะมีการนำนโยบายด้านการเกษตรนะคะมาเพื่อจะพัฒนาประเทศในด้านต่างๆทีนี้ตรงนี้ก็เลยมีความสำคัญในแง่ของการที่ว่าประชากรภาคการเกษตรที่ประกอบอาชีพการเกษตรจริงๆเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่เพื่อจะเป็นฐานในการทำงานเชิงนโยบายนะคะ
อืม ครับอันนี้คือที่มาที่ไปเลยนะฮะ
ค่ะ
อืมครับครับทีนี้เวลาที่จะขึ้นทะเบียนเนี่ย เกษตรกร ถ้าเป็นเกษตรกรอยู่แล้วเขาจะรู้ใช่ไหมครับแต่คนที่ยังไม่ใช่มันจะเปลี่ยนอาชีพอย่างนี้ต้องทำยังไงต้องเริ่มต้นยังไงดีฮะ
อ๋อคือถ้าคนที่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาจะต้องไปที่ไหนนะคะ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำหรับผู้ที่ไม่เคยขึ้นมาก่อนต้องการประกอบอาชีพเกษตรกรเนี่ย ก็จะต้องไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะทีนี้การขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยมีช่องทางการขึ้นทะเบียนอยู่สามช่องทางตอนนี้นะคะหนึ่งนะคะนำหลักฐานไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน
ครับ อืม
นะคะ ที่สองนะคะไปที่แอปพลิเคชัน FarmBook นะคะท่านสามารถขึ้นทะเบียน ไม่ใช่แต่ว่า FarmBook นี่เป็นช่องทางการรับขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรที่เป็นรายเก่านะคะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่า มันมีอีกช่องทางหนึ่งนะคะเป็น web app นะคะเราเรียกว่า e-form นะคะเป็น e-form สามารถจะขึ้นทะเบียนได้ทั้งรายเก่าและรายใหม่นะคะโดยเราจะเริ่มในเดือนมิถุนายนนี้นะคะในการที่จะเปิดให้เพราะที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
e-form เนี่ยเราจะให้เฉพาะเกษตรกรรายใหม่เท่านั้น
ฮะ
นะคะแต่ว่าในเดือนมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเปิดให้ทั้งรายใหม่และรายเก่า
อืม
สามารถจะไป ขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงข้อมูลของท่านนะคะอันนี้คือช่องทางที่สำคัญมากของการขึ้นทะเบียนแล้วก็ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยการเชื่อมโยงการให้บริการของภาครัฐเนี่ยทะเบียนเกษตรกรก็จะไปร่วมการทำงานในส่วนตรงนั้นด้วยนะเช่นของสำนักงานพัฒนาสำนักงานรัฐบาล ดิจิตอลอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ระหว่างของการพัฒนาในกระบวนการต่างๆค่ะ
อ่าครับ อืมครับการขึ้นทะเบียนต้องมีข้อมูลอะไรบ้างฮะ
อ๋อเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับคนที่ขึ้นทะเบียนได้เนี่ยค่ะ จะต้องบรรลุนิติภาวะตามกฎหมายนะคะนั่นคืออายุ10
ครับ
ปี ต้องเป็นสัญชาติไทยนะคะ นั่น คือ ต้องทะเบียน นะคะ ในการขึ้นทะเบียนซึ่ง หนึ่งทะเบียนบ้านเนี่ยขึ้นได้หนึ่งครัวเรือนนะคะเพราะว่าการขึ้นเกษตรกรที่ปลูกพืชที่กรม
ฮะ
เกษตรดูแลอยู่เนี่ยจะเป็นเกษตรกรที่ ปลูกพืชนะคะเป็นหลักนะคะ สำหรับของกระทรวงเกษตรจะมีอย่างอื่นอีกนะคะก็คือการ ปศุสัตว์แล้วก็การประมงซึ่งเราจะไม่ได้ดูแลในส่วนนั้น
ครับ
เราดูแลเฉพาะเกษตรกรปลูกพืชนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย จะขึ้นทะเบียนได้ก็ต่อเมื่อเกษตรกรผู้นั้นนะคะปลูกพืช อย่างน้อย15วัน
อืม
นะคะ ไม่ปลูกพืชนี่ยังมาปลูกไม่ได้นะคะ
ฮะ
แล้วทีนี้สามารถจะแจ้งขึ้นทะเบียนได้ตลอดทั้งปีนะคะในเรื่องของ หรือจะมาปรับปรุงก็ได้นะคะในได้ตลอดปีนะคะ อันนี้เป็นเงื่อนไขเบื้องต้น สำหรับการขึ้นทะเบียนสมมติคุณธีรพัฒน์จะไปขึ้นทะเบียนนะคะ
อ่าครับ
ก็ต้องมีบัตรประชาชนถูกไหมคะแล้วก็มี พวกเอกสารสิทธิที่ดินว่ามีอะไรยังไงไหมเพื่อ
อ๋อ
มีทะเบียนบ้าน เนี่ยค่ะทีนี้กระบวนการอย่างนี้เป็นพื้นฐานที่จะต้องมีค่ะ
ครับ อืมครับ ก็ไปขึ้นทะเบียนก็คือไปเหมือนกับไปบอกกับทางการเฉยๆว่าเราทำอะไรจะทำอะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะว่าท่านคือ
จะปลูกอะไรจะยังไงอย่างนี้นะครับอืม
ใช่ค่ะค่ะแต่ว่าต้องปลูกแล้วนะคะจะปลูกถึงจะไปขึ้น
อ๋อแสดงว่าอย่างพืชบางอย่างที่มันจะจำกัดด้วยพื้นที่ด้วยอากาศก็ตามเนี่ยอันนี้ควรจะต้องไปเรียนรู้อีกประเด็นหนึ่งถูกไหมฮะ
อันนี้หมายถึงยังไงเงื่อนไข
คือต้องไปเรียนรู้ก่อนว่าพื้นที่คุณเนี่ยจะปลูกได้หรือเปล่าคุณไปขึ้นทะเบียนก่อนไม่ได้เพราะคุณปลูกไปเดี๋ยวมันก็ตาย
คือมันต้องเป็นหลักฐานของการปลูกพืชนะคะถึงจะเรียกว่า
ใช่ใช่ใช่ ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมจะสมมติอย่างนี้นะว่าเอาละผมอาจจะเปลี่ยนอาชีพไปทำนาเนี่ยสมมติว่าเนี่ยอ่ะผมก็ต้องไปทำนาก่อน15
นี่
วันเรียบร้อยถึงจะไปแจ้งขึ้นทะเบียนได้ถูกไหมฮะ
ท่านต้องหว่านข้าวก่อนนะคะหว่านข้าวก่อน
อ่าใช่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 อ๋อมันมีขั้นตอนมันอยู่แล้วแต่พืชชนิดไหนด้วยนะครับอ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าพืชไม้ผลที่มีอยู่แล้ว
ฮะ
มีสวนทุเรียนอยู่แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นทุเรียนไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร
ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนอืม
ก็สามารถจะไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้เพราะว่าท่านปลูกไปแล้วเป็นไม้ยืนต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ่าครับทีนี้ข้อดีของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรคืออะไรครับสำหรับตัวเกษตรกรเองนะฮะ
ข้อดีก็มีทั้งสองฝั่งนะคะในฝั่งของภาครัฐเองก็คือในเชิงโครงการและนโยบายในการพัฒนาภาคการเกษตรนะคะแล้วก็ส่วนที่จะได้จากเกษตรกรเองก็คือในเรื่องของ ในกรณีที่เกิด ภัยพิบัติทั้งหลายนะคะก็จะมีการช่วยจากภาครัฐเข้ามานะคะซึ่งภัยพิบัติทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถ นะคะดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลสำคัญเหมือนกันที่จะต้อง ขึ้น สิทธิ์ของการเป็นเกษตรกรนะคะ หลักฐานการขึ้นทะเบียนเกษตรกรตรงนี้จะเป็นหลักฐานสำหรับ การช่วยเหลือนะคะในกรณีที่รัฐบาลช่วยเหลือ ด้านพืชนะคะโดยจะมีการช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน30ไร่นะคะทั้งข้าวพืชไร่พืชผักแล้วก็ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นอัตราการช่วยเหลือจะแตกต่างกันไปตรงนี้เป็นสิทธิ์ของเกษตรกรนะคะที่รัฐบาลจะช่วยเหลือ
ครับ
มีเป็นไปตามเกณฑ์ของการช่วยเหลือ
ครับ ได้ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับคุณสุรางค์ศรีครับขอบพระคุณนะครับ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามเลยนะครับวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อกรมธรรม์ค้ำประกันของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่คำตอบคือร้อยละ 4.19 ต่อปีนะครับเดี๋ยวกลายเป็นผู้โชคดีวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ